สวัสดีครับ เจอนี่UPDATE ในวันนี้นะครับ เราจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวข้องกับวงการวิทยาศาสตร์มาฝากคุณกันนะครับ เนื่องจากว่าวันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปีนี้ก็ถือว่าเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้นนะครับ มีทีมนักชีววิทยาด้านการพัฒนาการจากมหาวิทยาลัยยามานาชิในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ได้มีการส่งเอากล่องที่บรรจุสเปิร์มของหนูนะครับ ที่อยู่ในสภาพของแห้งแช่แข็งจำนวนถึง สี่สิบแปด หลอดด้วยกันนะครับ ไปที่สถานีอวกาศนานาชาติบนอวกาศเลยนะครับ เพื่อที่จะศึกษาว่าการได้รับรังสีเป็นเวลานานๆ แล้วก็รวมถึงการอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนักในอวกาศนั้นจะทำลายสารพันธุกรรมหรือ DNA ในเซลล์สืบพันธุ์ หรือมีการส่งต่อทำให้เกิดการกลายพันธุ์ไปยังลูกหลานหรือเปล่านะครับ เพราะนี่อาจจะเป็นปัญหาสำหรับมวลมนุษย์ในการทำภารกิจสำรวจอวกาศรวมไปถึงการตั้งถิ่นฐานในอวกาศในอนาคตนั่นเองครับ กลับมาที่โลกของเรานะครับ ไม่ต้องส่งไปถึงอวกาศแล้วนะครับ ทีมนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยของมหาวิทยาลัยนี้ได้มีการค้นพบวิธีส่งสเปิร์มทางไปรษณีย์ไปที่เมืองที่อยู่ห่างไกล เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยการส่งตัวอย่างของสเปิร์มหนูทดลองระหว่างทีมนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ต่างเมืองหรือต่างประเทศนั้นนะครับ จะต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายสูงมากๆเลยทีเดียว และมีขั้นตอนในการเตรียมที่ยุ่งยากมากๆ โดยมักจะนำเอาตัวอย่างของสเปิร์มเนี่ยใส่ไปในหลอดแก้วนะครับ แล้วก็บรรจุในถังไนโตรเจนเหลวหรือตู้แช่แข็งเพื่อที่จะรักษาอุณหภูมิให้ต่ำอยู่ตลอดเวลา ซึ่งหากเกิดอุบัติเหตุระหว่างการขนส่งหรือโลจิสติกนี้ก็จะต้องมีการสูญเสียตัวอย่างสเปิร์มอันมีค่า แล้วก็เสียเงินค่าจัดส่งไปโดยเปล่าประโยชน์เลยทีเดียว ทีมวิจัยนำโดยนะครับศาสตราจารย์อิโตะไดยูนะครับ ก็เลยได้มีการนำทดลองเอาสเปิร์มของหนูหริ่งมาผ่านกรรมวิธีแช่แข็งแห้งบนกระดาษชั่งสารหรือ weighing paper ที่ยังใช้ชั่งน้ำหนักวัสดุในห้องทดลองทั่วไป แล้วก็ใช้แผ่นพลาสติกสองแผ่นเนี่ยประกบสเปิร์มแห้งบนกระดาษเอาไว้อีกทีหนึ่งเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ได้มีการทดลองส่งตัวอย่างสเปิร์มนี้นะครับจากห้องปฏิบัติการของมหาวิทยาลัยโตเกียวไปยังมหาวิทยาลัยยามานาชิ ซึ่งตั้งอยู่ห่างกัน สองร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียว แล้วก็ใช้เวลา สอง วันในการจัดส่งนะครับ ผลปรากฏว่าตัวอย่างของสเปิร์มนั้นไม่ได้รับความเสียหาย แล้วก็เมื่อนำไปผสมกับไข่ที่ปลายทางแล้วก็ยังทำให้กำเนิดลูกหนูที่แข็งแรงได้อีกต่างหากด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นมานะครับ ซึ่งทางศาสตราจารย์อิโตะเองก็ได้กล่าวเตือนว่าเทคนิคนี้อาจจะเป็นดาบสองคมก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะมีผู้นำเอาไปใช้ในการจัดส่งวัสดุทางพันธุกรรมอย่างผิดกฎหมาย ก็เลยต้องมีการออกแบบกฎเกณฑ์ใหม่มาควบคุมในการจัดส่งสเปิร์มหรือ DNA ของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ทางไปรษณีย์อีกต่างหากด้วย และที่สำคัญก็ต้องมีการระงับการนำวิธีนี้มาใช้กับสเปิร์มของมนุษย์เอาไว้ก่อนครับ